แล้วปีใหม่นี้ทางครอบครัวคุณแม่นี่จะมีแผนไปเที่ยวไหนบ้างครับ
ก็คงจะไม่ได้ไปไหนอะค่ะ เพราะว่าเอ่อคุณไกรวิทย์ติดงานค่ะ ต้องเข้าเวร
แล้วคุณแม่ก็ไม่ไปกับลูกชายสองคนเหรอครับปีนี้
ทีเขาก็มีธุระส่วนตัวของเขาอะค่ะ
ได้ยินข่าวว่าลูกชายคุณกับสามีคุณไม่ไม่ค่อยจะลงรอยกันจริงหรือเปล่า
เขาทะเลาะกันบ่อยค่ะ
แล้วคุณทำไงครับ คุณไม่เบื่อ
ฉันเป็นคนกลางฉันก็ได้แต่รับฟังพวกเขา แล้วก็คอยที่จะแก้ปัญหาค่ะ
ครับแม่
สวัสดีจ้ะวันนี้เป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ วันนี้เรียนทั้งวันเลย
เอ่อไปกินน้ำกินท่าก่อนไหม
ครับ
โดนจะไปไหน
ผมเพิ่งกลับมา
แกมาคุยกับฉันก่อน มานี่
คุยอะไรอีกอะ
คุณคะ
กลับมาบ้านแล้วเจอแบบนี้ทุกวันเลยใช่ปะ
ที
นี่แกขึ้นเสียงกับฉันทุกวันนี้ แกมีกิน มีใช้เพราะใคร
คุณคะ
ก็เพราะพ่อไง
ใจเย็นก่อนค่ะ
คุณไม่ต้องยุ่ง ได้ ถ้าแกอยากเดินเองนะ ออกจากบ้านนี้ไปเลย
คุณคะ
ไม่ต้องยุ่งกับผมแล้ว ถ้ารักมันมากไปอยู่กันสองคน เลี้ยงชีวิตตัวเองให้รอดแล้วกันนะ เลี้ยงแม่แกด้วยแล้วกัน
คุณไกรวิทย์ ทีคุณพ่อเขาแค่ พ่อเขาแค่อารมณ์เสียมาลูก หนูใจเย็นก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับแม่